1-3ครับค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ พี่แว่นเปิดไม่ดีครับ2-3ครับค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ ลูกออกครับ ต้นเกมยังเงียบอยู่ครับ ค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ4-3ครับค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ ติดเกี่ยวครับ ยังอยู่ครับ พี่ศักดิ์แปรข้ามไป5-3ครับ ค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ พี่แบนเปิดดีครับ เตะไม่ข้ามครับ
หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วครับ
อะไรวะศักดิ์มึงทำอะไรเนี่ย
นี่หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วครับ หน้าเริ่มเบี้ยวแล้วเริ่มแล้วอารมณ์เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวรอให้ปี๊ดกว่านี้ก่อนอารมณ์ยังไม่ปี๊ดเดี๋ยวรอให้ปี๊ดก่อน
ครับ6-3พี่แว่นเปิดโดนตัวเสียครับ7-3หยอดกลางครับพี่แว่น ชง พี่ศักดิ์เตะออกครับ
เสียอยู่คนเดียวเลยเนี่ย อะไรเนี่ยมันเสียอยู่คนเดียวเลย อะไรเนี่ย ไม่ล็อกเข้าไปดิ แบ่งยกกันแล้วกูยกกันแล้วอยู่ๆแล้วไปม้วนลูกนั้นแหละหมดแล้วนะ เนี่ยเขาได้อะไร8 แต้มมึงเตะเสียกี่6 ลูกเลยนะ
อ๋อแล้วครับเสียงเริ่มมาแล้วครับ8-3ค่ายปากเกร็ดเสิร์ฟ พี่แว่นเปิดได้ อ้าวค่ายปากเกร็ดเกี่ยว ครึ่งรอบไม่ข้ามครับ3-8พี่แว่นเสิร์ฟ8-3พี่แว่นเปิดหัวได้ ชงสวยครับ โอ้เตะออกครับ
ไอ้ควยเอ้ย อะไรพวกมึงเนี่ย9 ลูกเตะเสียไป7 ลูก
พี่แว่นชงสวย ลูกนี้โดนตัวครับ3-9พี่แว่นเสิร์ฟ
ทำไมมันอ่อนอะไรอย่างนี้มาซ้อมทุกวันเนี่ยนะ
9-3พี่แว่นเปิดได้ เตะไม่ข้ามครับ
ลูกเตะเสียไป8 ลูกแล้วเอาอะไรไปชนะ ไอ้เหี้ยแล้วบอกซ้อมทุกวัน มึงจะเอาอะไรไปชนะเขา10 ลูกมึงเตะเสียไป8 ลูกแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง8 ลูกจริง
มันเกม12อีก2 เมตรหมดไปเกมออก
10-3เปิดได้ครับ ชงห่าง ติดเกี่ยวครับ
กูไม่ซ้อมกูก็ยังดีกว่าพวกมึง
ลูกเดียวเกมครับ11-3
เวทแค่นี้กูไม่ต้องซ้อมกูก็เตะได้ ไอ้พวกมึงนี่แม่งไอ้ห่าเอ้ย
3-11เสิร์ฟพลิกเน็ตไปครับ เสิร์ฟดีครับ4-11 11-4ลูกเดียวเกมครับ
เวทแค่นี้กูไม่ต้องซ้อมกูก็เตะได้
4-11เปิดซ้าย ชงล้นครับ11-4เอาติดเกี่ยวครับเกมเลยหรือเปล่า เปิดโซนได้พี่แปงชงสวย ยังล็อกอยู่ครับ4-11ชงห่างครับครึ่งรอบพี่ศักดิ์เปิดส้น พี่แป้นชงสวย โอ้ยโมงไม่ข้ามครับ
อะไรของมันวะ อะไรของมึงไอ้สัส แล้วมึงเตะแต่ก็อย่างเงี้ยจะไปชนะก็ได้ไงเสียไป8 ลูก บอกซ้อมทุกวันเนี่ย
ลูกเดียวเกมครับ11-4ชงล้นครับ จบเลยหรือเปล่า ยังอยู่ไม่อยู่แล้วครับ
มึงนับดู12 ลูกมึงเสียอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เสียกระทั่งลูกสุดท้ายอ่ะคิดดูเลย